บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอตะโหมด ได้กล่าวเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติของสถานีตำรวจภูธรตะโหมด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตะโหมด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายกเทศมนตรี ท่านโตยหม่ำ เพื่อนข้าราชการ และพี่น้องประชาชนทุกท่าน ผมนายชัชลิต บุญสิริ นายอำเภอตะโหมด รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และลงนามบันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือ โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ณ บ้านโลบ้า หมู่ที่ 4 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่า ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน และจำเป็นที่จะต้องได้รับการจัดการอย่างเร่งด่วน และจากมุมมองที่ว่าผู้เสพคือผู้ป่วย ที่ต้องการได้รับการบำบัดรักษาให้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างเป็นปกติ ซึ่งเป็นแนวทางในการบำบัดรักษาในปัจจุบัน ที่มุ่งเน้นการบำบัดโดยชุมชนมีส่วนร่วม ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย รวมถึงพี่น้องประชาชนในชุมชน ในการช่วยเหลือและจัดการปัญหา เพื่อให้ชุมชนกลับกลายเป็นชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน สามารถรับมือกับปัญหายาเสพติดได้อย่างเป็นระบบและครบวงจร ในการดำเนินงานโครงการชุมชนยั่งยืนในครั้งนี้ ผมรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนราชการ ท้องที่ ท้องถิ่น ตลอดจนพี่น้องในชุมชน ในการร่วมแรงร่วมใจกันในการขับเคลื่อนโครงการชุมชนยั่งยืนให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้ จะนำมาซึ่งการบูรณาการการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ ให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ขอขอบคุณคณะทำงาน ผู้ดำเนินโครงการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอให้การดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติในครั้งนี้ บรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการดำเนินงานโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ พื้นที่บ้านโลบ้า หมู่ที่ 4 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ